ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน ลุงป้าน้าอาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมา วางแนวทาง สูตรหลักร้อยนะครับหลักร้อย ชน3สูตรนะครับเด้อ ครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับบ่สนับสนุนเด้อครับเด้อ เขาก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา วิเคราะห์กันเลย ครับสูตรแรกสูตร2สูตร3นะครับเนาะ สูตรแรกซึ่งมัน ชนที่4กับ7นะครับเนาะ7 4 4 7 7 4ชนกัน2ตัวนะครับเด้อ ผลเลขออก7 5 7เข้ามาที่หลักร้อยนะครับเด้อเป็นสูตร หลักร้อย สูตรที่2ก็4 5 6 7บวกไปอีก1ก็เป็นเลข9นะครับเนาะ9 0สูตรที่2ก็4 5 6บวกไปอีก1อันนี้ผมเขียนผิดนะครับเลข1นะ1แก้ไขนี่7โอ้ย4 5 6ไม่เอา7 8 9 0 1ครับตัวนี้ชนกัน4ตัวนะครับ เข้ามาที่5ออก5 4 4หลักร้อยนะครับเนาะ งวดต่อมาก็ ตัวนี้ก็ได้9นะครับเนาะ3 4 5 6บวกไปอีก6เป็น7ไม่เอา8 9อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นค่าของที่ อันนี้ก็2 3 4ไม่เอา5 6 7 8 9ชนกันที่2ตัวนะครับ8กับ9 8กับ9 8 9 8 9เข้ามาที่เลข9หลักร้อยครับ9 7 9หมดต่อมากันนี่แหละครับ ชนกัน4ตัว0 1 7 8ผลออกกับ0 6 3นะครับเนาะ หมดต่อมาก็ชนกัน3ตัวครับ ทำเวลาจักหน่อยครับ บ่เฮ็ดจิตยาว ชนกัน1 3 4ผลออกกับ3 9 5เข้ามาที่เลข3นะครับเด้อ งวดต่อมาก็ชนกันที่678ผลออกก็603เข้ามาที่เลข6นะครับเด้อ6หลักร้อย งวดต่อมาก็ชนกันที่256 3สูตรนะครับชนกัน ได้256เข้ามาที่เลข6งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ แล้วก็งวดนี้ครับ ผมเริ่มขยับขึ้นนะครับนะ โอ้ บรรยายต้องโดนพี่น้อง เริ่มขยับขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้โทษทีครับลืมขยับเบิ่งแต่กระดาษเจ้าของบ่ได้เบิ่งจอนะครับ ขออภัยครับ งวดนี้นะครับ ชนกันที่238นะครับงวดนี้ วันที่1เดือน4นะครับเด้อ รอผลครับ เลขก็มีเขาไม่หลุดนะครับ บ่การันตีว่าสิเข้า 100% นะครับเด้อ แต่ว่าสูตร เอาสูตร ที่เคยเข้ามานะครับมาเทียบไปเบิ่งนะครับเด้อ เป็นสูตรเก่า บ่แม่นสูตรใหม่ครับ ปกติมันก็มีหลายสูตรครับ 7-8 สูตรแต่ว่าผม หาเลือกสูตรที่มันเดินยาวๆมา นี่แหละครับ เข้ามาที่หลักร้อย กายพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อคันมักก็นำไปใช้คันบ่มักก็ผ่านนะครับ238แต่ว่า สูตรนี้ก็เข้ามาโดนสูตรนี้ก็เข้ามาโดนกันนะครับเด้อ คันเอา2สูตรนี้ชนกันเนาะ มันที่ได้2 3 2 3แล้วก็8อ้าว แม่นบ่ชนกันอยู่2 3 8คือเก่า เข้ามาโดน แต่ว่าก็สรุปแล้ว3สูตรก็ชนกัน3ตัวนะครับเด้อ กันมักก็นำมาใส่กันบ่มักก็ผ่านนะครับเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ครับผมอันขัดไผมัก4มัก5มัก6มัก7ก็ นั่นนะครับ นำไปใส่แต่ว่า อันนี้เป็นเพียง ข้อมูลแนวทางนะครับเนาะ ซื้อสลากกินแบ่ง บ่สนับสนุนการพนัน ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นะครับเด้อเพื่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็สิลง มีครบบน เดี๋ยวสิคิด ให้เร็วๆครับคันมีเวลา อันนี้ผมก็มาอัดคลิปเปล่าๆนะเดี๋ยวก็ออกไปสวนอีกแล้วครับ ไปสร้างกุฏิให้หลวงพ่อ พระธุดงค์ครับเพิ่นเดินทางมา เพิ่น อัน อยู่วัดพอดีวัดเพิ่น บ่ทันให้อยู่ครับพระผู้เพิ่นปฏิบัติการอยู่เพิ่น บ่ทันให้อยู่ ผมก็เลยไปสร้างกุฏิอยู่อัน โพนนา ให้เพิ่นอยู่ครับ หลวงปู่ เพิ่นมา แต่ทางพุ่นละไกลอยู่ เพิ่นมาก็ เพิ่นบ่มีหม้องไปหม้องมาเพิ่นมากับลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นก็เป็นโรค ประสาทนะครับเนาะโรคบ้าเนาะ ไปเข้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์อุบลมา เมื่อวานนี้ผมก็ไปส่ง ไปพาไปรับยานะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิไปสร้าง ห้องน้ำให้เพิ่นสร้างกุฏิสร้างแล้วนะครับเนาะสร้างอยู่กลางนา ละ ก็ให้เพิ่นอยู่ไปก่อนนะครับเนาะ หาเพิ่น ใจดีหาเพิ่นมาเชิญเข้าวัดเนาะครับเนาะก็ จังได๋เนาะครับก็ทำบุญไว้เนาะครับเนาะ ก็สิไปสร้างห้องน้ำให้เพิ่นก่อนมื้อนี้ก็สิงดเข้าสวน ฝรั่งเข้าสวนอินทผลัม อินทผลัมกำลังออกหน่วยน้อยครับ กำลังออกหน่วยน้อย ฝรั่งก็กำลัง ออกลูกเก็บขายซุมื้อครับไผมาซื้อก็ขาย เทื่อละ10โล20โลก็เก็บขายโล2โลขายครับ มีขายปลูกหลายอย่าง ก็เลยบ่ค่อยมีเวลามา อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็มาฟ้าวๆนะครับนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องก็ได้ ผู้ที่เข้ามาใหม่ผมก็เพิ่งเนี่ยลง YouTube ใหม่ๆครับ นี่ก็เป็นจริงจังก็เป็นงวดที่3เนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมามันก็ บ่เข้าเนาะบนเนาะครับเข้าที่ ครบล่างจุด8เนาะครับเนาะ ครบล่างมันสิมี1478เนาะครับผมจับวินให้มันนี่เข้า78ด้วยนะครับเด้อ ย้อนหลังไปเบิ่งได้ครับคลิปครบล่างเข้าอยู่ แต่ว่างวดที่ออก063เนี่ยมันเข้าชุดโต๊ดนะครับเด้อ มันเข้าจุดโต๊ด ชุดโต๊ดมันมีอยู่30กว่าชุดนี่นะครับเป็นชุดปักหลัก เข้าจุดโต๊ด ผมเลยลงคลิปงวดนี้แหละ แต่ว่างวด ที่ผ่านมาผมบ่ค่อยได้ลงปานใดบ่ค่อยมีเวลา แต่ว่าผมก็เฮ็ดสูตรให้มันเดินไปเรื่อยๆอยู่ครับ อันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ก็แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ